สวัสดีครับ ผมชิใจเกเรครับผม นี่ จะมารีวิวพระนี่ นี่องค์แรกนี่
องค์แรกพระอะไรครับ
หลวงพ่อคูณครับ
หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
ครับ
รูปนะครับ
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
ข้างหลัง
กรอบทองแท้กรอบทองแท้ นี่ อันต่อไปนี่ ตะกรุด แต่ว่าของวัดอะไรไม่รู้อันนี้
อ๋อ
นี่ครับ ต่อไปก็นี่ ตะกรุด อะไรนะติดหลวงพ่อเดิม
อืม
ก็นี่ครับ หลวงปู่ทวด นี่ครับหลวงปู่ทวด นี่ต่อไป
อันใหญ่นั่นอะไรครับ
เนี่ยเหรอครับ นี่ตะกรุดครับ
ตะกรุดอะไรครับเนี่ย
วัดตะโกครับ ของวัดตะโกนี่
อืม
องค์นี้ หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนครับ จังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับ นี่
อืม
ลงยาพื้นสีม่วงครับ
ลงยาม่วงนะ
ครับจีวรเหลือง
ครับ ชุดนี้ชุดออกงานหรือเปล่าครับ
โหออกมาไหนก็พวกไล่ตีหมดเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็นี่นะครับ
ชุดนี้
เลข
ชุดนี้พวกต้องการตัวนะครับ
ใช่ครับ เลข อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับ587ครับ เลข3ตัว นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ชุดนี้มีประสบการณ์ไหมครับ
ชุดนี้ยังไม่มีครับแต่ต้องลองครับต้องลอง
อ๋อ พวกมาลองได้เลยฮะ
ลองได้เลยครับ นี่ครับบางบานเลยครับนี่อยุธยา
อ๋อครับครับ โอเค